สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หน้าปัดไมล์รถมอเตอร์ไซค์ใครเป็นแบบนี้บ้างคะ แตกร้าวลายงาจนจะมองเลขไม่เห็นอยู่แล้วค่ะ วันนี้เชฟกระทะหลุดมีวิธีแก้ไขมาฝากโดยไม่ต้องเสียเงินซื้อใหม่จ้า เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเชฟกระทะหลุดจะทำยังไง นี่เลยจ้าตัวช่วยของเชฟกระทะหลุด เราจะใช้น้ำมันเครื่องทาทาเข้าไปเลยจ้า เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันว่ามันจะเป็นยังไง ใช้สำลีชุบน้ำมันเครื่องให้ชุ่มเลยจ้า แล้วเราก็ทาทาถูถูขัดขัดถูถูไปให้ทั่วเลยจ้า ไอตัวน้ำมันเครื่องที่เราทาลงไปเนี่ยนะคะ มันจะซึมผ่านร่องที่มันแตกร้าวค่ะ จากร่องที่มันแตกขาวๆ พอมันโดนความชื้นโดนน้ำมันเข้าไป มันก็จะทำให้ร่องนั้นสีเริ่มจางลงค่ะ เช็ดเช็ดถูถูขัดขัดไปค่ะเพื่อนๆ หรือสีมันจะดูใสขึ้นนั่นเองค่ะเพื่อนๆ จากที่มองไม่ค่อยเห็นตัวเลข ตอนนี้เริ่มเห็นชัดขึ้นแล้วค่ะเพื่อนๆ เจ๋งมากเลยค่ะ เดี๋ยวลองถูไปเรื่อยๆอีกนะคะ เริ่มใสขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะเพื่อนๆ ถูไปค่ะ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะว่าสีขาวที่มันแตกลายงาเมื่อกี้มันเริ่มจางลงแล้ว เพื่อนๆดูสิคะ เงาวับแล้วค่ะ นี่ถ้าใกล้วันหวยออกน่าจะได้เลขเด็ดค่ะเพื่อนๆ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ลองเปรียบเทียบกับตอนที่ยังไม่ได้ทำดูค่ะ โอ้โห ต่างกันเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองเอาวิธีของเชฟกระทะหลุดไปปรับใช้กันดูได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ